สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ไม่แปลกใจทำไมไม่ดูทีวี โซเชียลเฉลยความจริง สาเหตุที่วิกกี้บอกไม่รู้ว่าเวียร์เป็นดารา หวานชื่นไปอีกคู่ครับสำหรับพระเอกหนุ่มอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สำหรับพระเอกหนุ่มสุดหล่ออย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศที่ได้ควงแขนแฟนนอกวงการอย่างวิกกี้ พีมนยา เข้าสู่ประตูวิวาห์สุดชื่นมื่น และล่าสุดนั้นทั้งคู่ได้ออกมาเปิดเผยจุดเริ่มต้นของความรักให้ฟัง โดยเวียร์และวิกกี้นั้นได้เจอกันที่ใต้น้ำเมื่อ สี่ห้า ปีก่อน เพราะวิกกี้มาช่วยเป็นสตันท์เพราะเขาเป็นนักดำน้ำในละครเรื่องสัมปทานหัวใจ ซึ่งตอนนั้นเวียร์ก็ยังไม่อินกับเรื่องดำน้ำ แค่ไปขี่มอเตอร์ไซค์ออกทริปละคร และไม่ต้องถ่ายแล้ว หลังจากนั้นก็ได้แยกย้ายไม่ได้เจอกันอีกเลย ย้อนกลับไปจนถึงวันที่ได้เจอกันอีกครั้ง เวียร์กลับมาถ่ายหนังที่ต่างประเทศ นึกถึงเพราะถ่ายดำน้ำก็เลยมาชวนเพื่อนๆไปเรียนดำน้ำด้วยกัน ก็เลยโทรหาเผื่อเขาจะพาเราไปดำน้ำได้เลย โดยติดต่อเขาอีกครั้งหนึ่ง ถามว่าเชิงจีบไหม ณ ตอนนั้นโสดแล้วไง แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรนะ และมันเริ่มต้นมาจากอายุเราใกล้เคียงกัน เป็นเพื่อนกันมา และเราก็ผ่านอะไรกันมาเยอะ เวลาพูดคุยกันมันก็จะตรงๆกัน แต่เราห่างจากการจีบผู้หญิงมานาน บางทีก็ไม่รู้ว่าแม้จะมีอายุขนาดนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง ก็เลยคุยเรื่องที่เราชอบเหมือนกัน ซึ่งเวียก็เล่าต่อว่าตอนแรกวิกกี้ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเวียเป็นใคร เพราะไม่ได้ดูโทรทัศน์ ซึ่งวิกกี้เล่าต่อว่าครั้งแรกที่เห็นผู้ชายคนนี้ก็ดูสูงดี ก่อนที่วิกกี้จะเล่าให้ฟังว่าเวียเริ่มตามจีบโดยการชวนไปไหนมาไหนบ่อยๆ ชวนบ่อยมาก จะมีกิจกรรมมาตลอด ชวนไปเดินป่าไหม ชวนตลอดแต่วิกกี้ก็ไม่ได้ไป เพราะไม่ว่าง มีทั้งไม่ว่างทริป แล้วก็ไม่ว่างจริงๆ และครั้งแรกที่พ่อแม่เจอพี่เวียและแม่ก็มาสะกิดถามว่านี่ใช่พี่เคอรี่หรือเปล่า พอมารู้ว่าเขาเป็นใคร ก็รู้สึกว่าไม่ดีกว่า ด้วยความที่ต่างอาชีพ และเราก็เป็นนักธุรกิจ ก่อนที่เวียจะกล่าวว่าการที่เป็นนักแสดงและมีชื่อเสียง เขาก็คงกลัว แต่สิ่งที่เราทำได้ ก็ต้องทำให้เขาไว้ใจว่าเราอยากคุยอยากรู้จักด้วยจริงๆ ซึ่งวิกกี้ก็บอกว่าเขาก็ชวนหลายรอบมาก เขาไม่ละความพยายามเลย ก็เลยยอมไป ไปเพราะอยากรู้จักเขาให้มากขึ้น เพราะเขาชวนไปในที่ที่เราอยากไป จนเขาเอาดำน้ำมาล่อ ซึ่งเป็นดำน้ำที่เราสนใจมาก หลังจากที่เป็นเพื่อนกันมาเรื่อยๆ ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด เราก็คิดอะไรเหมือนกันหลายๆอย่าง พอได้ไปไหนมาไหนด้วยกัน เราก็รู้สึกว่าสามารถพึ่งพาเขาได้ และเขาก็อยู่กินง่ายเหมือนเหมือนกัน ไปไหนง่ายก็เลยไม่มีปัญหาในเรื่องนี้ และครั้งแรกที่พ่อแม่เจอพี่เวีย แม่ก็มาสะกิดถามว่าใช่พี่เคอรี่หรือเปล่า พอรู้ว่าเขาเป็นใครก็รู้สึกว่าไม่ดีกว่า เพราะว่าเราต่างอาชีพกัน ส่วนเรานั้นก็เป็นนักธุรกิจ และล่าสุดนั้นทางด้านโซเชียลก็ได้มีการโพสต์ทวิตเมื่อวิกกี้บอกว่าไม่รู้จักเวีย ทั้งที่เป็นพระเอกแนวหน้าของวงการบันเทิงไทย ซึ่งได้คอมเมนต์บอกว่าขออวยวิกกี้ นางเป็นเด็กเรียนจริงๆ ได้ทุนจากประเทศจีนไปเรียนต่อที่ Fudan University ตอนที่ได้รางวัล Excellent Student และรางวัล Best Outstanding Thesis ปังไม่ไหว ซึ่ง Fudan Uni นั้นถือว่าเป็น Ivy League ของจีน ติดท็อป ห้าสิบ ของโลกเลยทีเดียว ซึ่งหลายคนก็ได้เข้ามาแสดงความเห็นว่าไม่แปลกใจทำไมไม่รู้จักดูทีวี ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ